ให้ไปซื้อบ้านหลังตกอับไม่มีบ้านอยู่ เปิดจำนวนเงินที่กบปภัสราให้ป้าแมว ดาวพระศุกร์ ยังคงต้องดูแลตัวเองต่อเนื่องสำหรับป้าแมวรุ่งกานดาเบญจมาภรณ์อายุ 79 ปี หรือที่รู้จักกันในชื่อป้าแมว ดาวพระศุกร์นักแสดงอาวุโสที่มีปัญหาสุขภาพรุมเร้ามากมายทำให้ชีวิตต้องพลิกผันเพราะนำตังมาดูแลตัวเอง อีกทั้งยังอยู่คนเดียวในบ้านเช่า ซึ่งเป็นบ้านเอื้ออาทรย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี โดยก่อนหน้านี้มีข่าวคนบันเทิงหลายท่านให้การช่วยเหลือ หนึ่งในนั้นที่เป็นข่าวดังคือนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาที่โอนตังช่วยเหลือหลายครั้งโดยไม่ออกสื่อ แต่ป้าแมวเป็นคนเปิดเผยให้ได้ทราบกันล่าสุด 26 พฤศจิกายน 2564 กบ ปภัสรานักแสดงสาวรุ่นใหญ่มากฝีมือเดินทางไปเยี่ยมป้าแมว พร้อมกับมอบช่วยเหลือจำนวน 100,000 เนื่องจากป้าแมวไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง จึงให้ตังจำนวนนี้ไปซื้อบ้านเช่าที่อาศัยอยู่ตอนนี้ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายรายเดือน ซึ่งป้าแมวเผยว่าช่วงนี้เริ่มมีงานแสดงติดต่อเข้ามาบ้าง แต่รายได้ก็ยังไม่พอสำหรับค่าดาวบ้าน ยอมรับแก่แล้วไม่อยากย้ายไปไหนแต่ล่าสุดก็มีนักแสดงสาวเก่งใจดีอย่างกบ ปภัสราที่ยื่นมือเข้ามาช่วยด้วย และยังเคยเผยว่าตนเองเป็นคนโสดไม่มีครอบครัว อยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูก ส่วนญาติพี่น้องก็มี แต่ไม่อยากไปรบกวน เนื่องจากไม่ได้ติดต่อกันมานานมากแล้ว ต่างคนต่างก็มีภาระของแต่ละคน จึงไม่สนิทใจที่จะไปรบกวนเขา เหมือนบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเป็นส่วนเกินไปแล้วป้าแมวกล่าวต่อว่าอยากฝากไปถึงทางผู้จัดละครว่าตอนนี้อยากทำงานมากเพื่อที่จะนำตังมาเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเอง ต้องบอกตามตรงว่าป้าแมวรักวงการนี้มากเพราะอยู่มาตั้งแต่เล็กๆยืนยันว่ายังคงสามารถรับงานได้โดยที่ไม่เป็นภาระกับกองถ่ายและต้องขอขอบคุณแฟนละครที่รู้ว่าป้าแมวไม่สบายก็เป็นห่วงกันทั้งประเทศป้าแมวเล่าย้อนอดีตไปว่าตนเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ 16-17 ปีโดยเริ่มจากละครวิทยุต่อมาได้มารับเล่นละครทีวีเรื่องแรกของช่อง 7 เรื่องบ้านทรายทองพจมานสว่างวงรับบทสายใจ แต่ที่มาสร้างชื่อให้กับตนเองจนเป็นที่รู้จักกับประชาชนก็คือเรื่องดาวพระศุกร์